วันนี้นะครับตามเจี๊ยบมาดูเบื้องหลังแฟชั่นโชว์นะครับ มาดูการทำ choreograph ก็คือการ blocking คิวแฟชั่นโชว์ว่าเขาทำกันยังไงครับ แล้วมันยุ่งยากแค่ไหนนะครับ ที่เราเห็นบนเวทีเวลาเดินเนี่ยมันสวยงามแต่ว่ากว่าจะสวยอย่างนั้นนะครับ มันวุ่นวายมากครับ อยากให้มารู้ว่าอยากให้มาดูให้มารู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ฝากด้วยนะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกของเจี๊ยบที่ทำรายการของตัวเองนะครับ ฝากดูด้วยแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ แล้วก็ไปดูเจี๊ยบทำงานกันครับ
นี่พี่กำลังหาอะไรอยู่
พี่กำลังหาปากกาเมจิกครับ เพื่อจะไปเขียนบอร์ด ใหญ่ๆ ติด ติดชื่อในแบบให้ให้เขารู้ว่าเขาเดินเขาเดินคิวไหนคิวที่เท่าไหร่เดินต่อจากใครอะไรเงี้ยครับ มีบอร์ดใหญ่ๆ อยู่หลังเวทีแล้วมันทำให้เราง่ายขึ้น ตัวนายแบบเองก็ง่ายด้วยครับ กำลังหาสีขาวๆครับ
วันนี้มาทำอะไรบ้างครับในงาน
วันนี้มาเป็น choreograph ครับ choreograph ก็คือมีหน้าที่บล็อกคิวเดินแบบให้นายแบบนางแบบอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็กำหนดทิศทางการเดินแบบบนเวทีว่า เดินใครออกก่อนใครออกหลังใครอยู่ซ้ายใครอยู่ขวาอะไรแบบนี้ฮะ
สำคัญไหมครับ
อุ้ยสำคัญสิครับโชว์มันจะสวยหรือไม่สวยก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับมันจะสวยหรือไม่สวยอยู่ที่ pattern การเดินมันน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่บังเอิญวันนี้มันไม่ใช่แฟชั่นโชว์มันเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญมันจะอยู่ที่ณเดชน์คนเดียว ที่เหลือ นายแบบเยอะมากนะครับห้าหกสิบคนเนี่ยเขาต้องมา support ให้ณเดชน์ดูดี ครับ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องดูไม่ไม่ไม่ด้อยด้วยนะครับไม่ไม่ใช่ตัวประกอบอะครับแฟชั่นโชว์มันจะเป็นเปิดตัว Best Express เปิดตัวณเดชน์เปิดตัวพรีเซนเตอร์ครับคราวนี้
Okay.
Best Express คือบริษัทขนส่ง พัสดุไปรษณีย์เขาจะความหมายของเขาคือเขาจะครอบคลุมทั้งสี่ภาคก็เลยจะแบ่งโชว์ออกเป็นสี่ท่อนภาค present ความเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเราจะเริ่มโชว์ภาคเหนือก่อน เดี๋ยวจะจัดเสื้อผ้าของภาคเหนือก่อนนะครับ เปิดโชว์แต่ละภาคเนี่ยมันจะเป็นการละเล่นพื้นเมือง ภาคเหนือก็จะเป็น ฟอนสาวไหม <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับแต่เป็นเป็นภาคเหนือเหนือครับ คราวนี้คิวอ่ะ เราไปทำการบ้านมาแล้วครับตัวไฮไลท์ของแต่ละโชว์จะเป็น The Face ภาคเหนือจะเปิด ดารันต้องเขียนบนนั้นปากกาเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
นายแบบเยอะมากเลยครับ
เยอะ เยอะจนจะทับทับณเดชน์ครับ
ทำงานยากไหมครับถ้าเกิดนายนายแบบเยอะ
ถ้านางแบบเยอะจะทำงานยากครับนายแบบเยอะคือกำลังใจ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
จัด blocking ของ นายแบบกับ ไอเป็นล็อกล็อกล็อกเนี่ยค่ะ มันจะได้ง่ายต่อการจัดชุดแล้วก็ การทำ อะไรให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น
เรางั้นเราก็ไล่เซตไปตามทีละภาคแต่คราวนี้ มันต้องใส่อย่างเงี้ยไว้ข้างใน งั้นดูที่แบบไซส์ในแบบใส่น่าจะ M เนาะที่ยากที่สุดของงานแล้วครับ คือ มันจะวุ่นวายเหมือนจับปูใส่กระด้งอะ มีนายแบบมาเพิ่มอีกยี่สิบคนครับชุดไม่พอ กำลังเป็นปัญหาอยู่ งั้นแก๊งนี้ถอดเสื้อ เกมอยู่นี่ครับเกม ครึ่งทางใช่ไหมครับมัดครับ เดินเลยสมมตินางลำลำไปถึงตรงนู้นแล้วกลับแล้วคราวนี้เดินมัดถอยอ่าถอยหลังมาหนึ่งสักหนึ่งเมตรครับตรงนั้น เดินตามครับเหมือนจับปูใส่กระด้งไหมครับ คือ มันจะมีนายแบบที่ไม่ใช่นายแบบอาชีพอะครับมาเดินด้วยคราวนี้น้องเขาจะไม่มีประสบการณ์เขาจะแก้ปัญหาไม่เป็นคือถ้าเป็นนายแบบเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า ตรงนี้ต้องรีบตรงนี้ต้องช้าตรงนี้ต้องห่างเท่านี้ตรงนี้ต้องห่างเท่านั้นแต่อันเนี้ยน้องเขาเหมือนกับว่าถ้าไม่มีใครบอกให้เขาเดินเขาก็จะไม่ก้าวเดินเลยนะ กำลังจะเอาชุดไปให้ณเดชน์ fitting ครับจริงๆเขาฟิตแล้วแหละแต่ต้องไปดูแลเรื่องการแต่งตัวให้เขาด้วยครับ
Okay.
เพราะว่างานนี้เขาเป็นพระเอก ห้ามเข้าครับห้องศิลปินสไตลิสต์เข้าได้คนเดียว
มันเหลือกางเกงสีน้ำเงินอีกตัวนึงเพราะว่ามันเหลือสีน้ำเงินอีกตัวนึงไง
เอาละครับ หวังว่าทุกคนก็คงได้รู้แล้วนะครับว่าการทำแฟชั่นโชว์หนึ่งครั้งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ มันไม่ได้แค่ไปเดินอ่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็คิดว่าคงจะสนุกกับการตามจะมาดูจะทำงานนะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเดี๋ยวจะมี อี พี อื่นๆตามมาอีกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปละ